สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง นะครับ วันนี้เช่นเดิมบ่าวชามายืนอยู่ที่สวนหลังบ้าน อยู่กับต้นพุทราสามรสนะครับ วันนี้ เมื่อคืนฝนตกลงมาแรงนะครับบ่าวชาก็มาดูสวนพุทราปรากฏว่าพุทราที่ตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ พอดีไม่ค่อยมีเวลาได้กลับมาบ้านนะครับพอมาถึงก็เห็นต้นพุทราออกดอกนะครับ ก็เลยต้องรีบจะทำ ร้านหรือว่าทำค้างให้กับต้นพุทรานะครับ ก็รีบมาขุดหลุมเลยครับขุดหลุมแล้วก็ฝังหลักนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ต้นพุทราโน้มกิ่งต้นพุทราลงมานะครับ หรือว่าทำค้างให้กับเขานะครับ สำหรับประโยชน์ในการทำค้างพุทรานะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับหนึ่งละ ช่วยให้เกษตรกรหรือว่าพวกเราที่ทำต้นพุทรานะครับ เก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับ ไม่สูงมากเกินไปไม่เอื้อมเก็บนะครับ ก็คือเก็บได้ระดับสายตานะครับสองป้องกันการพัดของลมแรงฝนตกนะครับกันโชกนะครับทำให้กิ่งพุทราอาจหักนะครับ หรือว่าต้นพุทราอาจโค่นได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์อันที่ 2 ประโยชน์อันที่ 3 ก็คือช่วยเพิ่มออกซิเจน หรือว่าการดูดซึมของแร่ธาตุในดิน ที่ต้นพุทราจะนำไปหล่อเลี้ยงผลต่างๆนะครับ ให้เขาได้เจริญเติบโตได้ดี เนื่องจากว่ากิ่งพุทรานะครับ เมื่อเราโน้มลงมานะครับ การส่งหรือการลำเลียงอาหาร หรือว่าการเพิ่มออกซิเจนในกิ่ง ก็จะทำให้ต้นพุทรา ขยายได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตนะครับ นี่คือประโยชน์ของ การทำร้านหรือว่าทำค้างให้กับต้นพุทรานะครับ เดี๋ยววันนี้ประชาก็จะทำการ โน้มกิ่งหรือว่าทำค้างให้กับต้นพุทราให้เสร็จแล้วจะ พาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ หลังจากบ่าวชาทำการ ทำค้างให้ต้นพุทราเสร็จนะครับบ่าวชาก็จะ พูดให้ฟังนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกบ่าวชาก็จะทำการขุดหลุมขุดเสานะครับขุดเสา เสานี่บ่าวชาใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เก่าๆที่อยู่ในสวนนี่แหละครับ ใช้ประโยชน์นะครับ ขุดหลุม ก็ดูระยะห่างจากต้นพุทราก็ประมาณสัก1 เมตรถึงเมตรครึ่งนะครับ ก็ดูที่ว่าเวลาเรา โน้มกิ่งพุทราลงมานะครับ แล้วพุทราจะไม่ ต่ำเกินไปนะครับ จนถึงระดับเลยหน้าอกหรือเลยสายตาเรานะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับ มาพาดเป็นราวนะครับ พาดเป็นราวระดับหน้าอกนะครับ หรือระดับหน้าอกเพื่อประมาณที่จะให้ต้นพุทราโน้มลงมาได้นะครับ ทีนี้เราก็จะ <coughs> ไปดูที่ กิ่งพุทรานะครับ ว่ากิ่งพุทราแต่ละกิ่งของเขา ชี้ไปทางไหนนะครับ ชี้ไปทางไหนแล้วก็แตกกิ่งก้านไปทางไหนนะครับ อย่างเช่น ต้นนี้นะครับ ต้นพุทราบ่าวชาก็เอาไว้3กิ่งนะครับ จริงๆแล้ว ชาวสวนนะครับ บางท่านที่ทำเยอะๆก็จะเอาไว้ 1-2 กิ่งนะครับ แต่ว่าบ่าวชาทำน้อยก็ทำไว้ 3-4 กิ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีผลผลิตได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้บ่าวชาก็จะดูว่าทิศทางของต้นกิ่งพุทรา นะครับ ควรที่จะมาทางไหนนะครับ เราก็จะทำหลักนะครับนำหลักไปทำเป็นเฉียงๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นำหลักไปทำเฉียงๆอย่างนี้ แล้วก็ผูกติดไว้นะครับ แล้วก็ใช้เชือกฟางนะครับ เชือกฟางที่เป็นเชือกผูกสิ่งของนะครับ ผูกบริเวณ ตรงที่โน้มลงมานะครับ เป็นข้อต่อนี่นะครับ โน้มลงมา การผูกเชือกฟางนะครับ เพื่อนๆก็ให้ผูกเป็นลักษณะเป็นบ่วงอย่างนี้นะครับ ไม่ให้ไปผูกมัดติดกับ กิ่งของต้นพุทรานะครับ ถ้าผูกมัดติดกับต้นพุทราแล้ว เวลาต้นพุทราเจริญเติบโตนะครับ มันก็จะ อาจจะไป รัดต้นพุทราทำให้การเจริญเติบโตช้านะครับ ก็ทำให้เป็นบ่วงลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ โน้มกิ่งลงมาประมาณระดับศีรษะหรือระดับสายตานะครับ ให้กิ่งสูง หรือว่ากิ่งเฉียงประมาณ 30 องศาถึง 45 องศานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะไม่ให้กิ่งโน้มลงมาจนถึงลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ เพราะว่าพุทราเขาก็อาจจะ การเจริญเติบโตอาจจะ ไม่พุ่งนะครับ เพราะว่ากิ่งของเขาต้องการที่จะยอดที่จะชูขึ้นไปหาแสงแดดนะครับ แสงอาทิตย์นะครับ ก็จะชูขึ้นไป เขาก็จะเจริญเติบโตยืดออกไปได้อีกนะครับ เพื่อนๆต้นพุทราเมื่อเขาได้น้ำ นะครับต้นนี้ก็ตอนที่ถ่ายทำนี้ <laughs> ฝนก็กำลังตกปล่อยๆนะครับเพื่อนๆก็เป็นบรรยากาศที่ดีไม่ร้อนนะครับ สามารถทำงานได้ครับการผูกก็ให้ผูกโน้มลง แล้วก็ ผูกเอ็นออกไปแต่ละทิศทางแต่ละกิ่งนะครับเพื่อนๆแต่ละกิ่งบ่าวชาก็โน้มมากิ่งทางนี้นะครับ ทางนี้ ก็โน้มลงมาเพื่อที่จะเวลาเขา ขยายกิ่งก้านสาขาออกมานะครับเขาก็จะได้ไม่ทับกันนะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการที่จะ ออกผลแล้วก็แตกกิ่งไปได้เยอะนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้นะครับ ดูครับกำลังติดดอกออกมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆติดดอกออกมาแล้ว นะครับ เราก็ต้องเริ่มดูแลรักษานะครับ บริเวณ โคนต้นพุทรานะครับเขาก็ต้องการความชื้นเช่นเดียวกันนะครับบ่าวชาก็จะใช้เป็น ปุ๋ยหมักชานอ้อยนะครับ ผสมปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็เป็นฟางข้าวนะครับ คุมไว้ที่ลำต้น นะครับ ถ้าเกิดว่าดินแห้งนะครับ เราก็ให้น้ำถ้าดินไม่แห้งในช่วงหน้าฝนใกล้เข้าหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะได้น้ำอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็ต้องดูแลเขานะครับ ก็คือไม่ให้หน้าดินแห้งมากเกินไปนะครับ ครับวันนี้เพื่อนๆเห็นการทำค้างพุทราของบ่าวชาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำที่สวนของเพื่อนๆได้ หรือว่าทำที่ บ้านของเพื่อนๆได้ อาจจะเป็นทำสวนจริงหลายต้น หรือว่าทำปลูกรับประทานไว้หลังบ้านสองสามต้นเหมือนกับบ่าวชานี้ก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นการที่ทำให้พุทรานะครับเก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ป้องกันการพัดของลมแรงนะครับ แล้วก็ ทำให้ต้นพุทรา เลี้ยงลูกเลี้ยงผลได้เจริญเติบโตได้ดี นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูการ ทำการป้องกันแมลงวันทองนะครับ ที่เขาจะมาเจาะกินผลพุทรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมคลิปของ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงในวันนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม